รู้ให้กว้างไว้ก่อนแล้วค่อยไปโฟกัสทีละอย่างว่าวันนี้เราควรทำอะไรโพสต์ขายต้องทำอยู่แล้ว อันนี้เป็น basically ใครไม่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรีแล้วก็เป็นการทำให้เรามีตัวตนอยู่ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าเราจะยิง ad เพจอย่างเดียว แต่ว่าวันหนึ่งเราแชร์โพสต์ Facebook ส่วนตัวไปนะครับ มันช่วยปิดการขายได้ครับ อย่าลืมโพสต์แต่ solution นะครับแล้วเขาไม่เขาเห็นความกลัว ความเสี่ยงเห็น return ด้วยนะครับที่มันจะเกิดขึ้น 2 การสร้างตัวตนนะครับ ถ้าบางกลุ่มรู้จักเราเยอะนะครับ อันนั้นก็เรียกตัวตนติดแล้วนะครับ มันบางทีไม่ได้นับที่ follower แล้วนะครับ มันนับที่ใครรู้จักเรา ก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า มีช่องทางแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายไว้ต่อยอดด้วย ถ้ามันเป็นเพจ มันเป็น IG เป็นอะไรเงี้ย หรือเป็น LINE ที่แบบว่าทำเกี่ยวกับ ad ได้ ยิงโฆษณานะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ผมบอกเลยนะ <laughs> คุณต้องลงแรงนะครับ ถ้าคุณไม่ลงเงินคุณต้องลงแรงอ่ะ ก็มีอยู่2อย่างอ่ะ เราก็ใช้เงินโปรโมท ad นิดนึงนะครับ เราก็จะได้กลุ่ม target มาใช้แล้วนะครับ นะข้อ4ก็นะครับจากค้นหาลูกค้าการ search นะครับพวกนี้ก็ประเมินต่ำไม่ได้นะครับนะใครทำคลิปบ่อยๆนะครับก็ไปโพสใน YouTube อะครับโพสไปเรื่อยๆครับโพสทิ้งไว้ก่อนนะครับบางทีมันไม่ได้ปังในช่วงนี้หรอกบางคนโพสไปปังเลยก็มีนะครับแต่ว่าอย่างน้อยครับเขาหาไปปุ๊บเขาเจอเราอะครับแบบคนใครก็ไม่รู้อะก็ไม่รู้ไอ้ตัวแถวนี้เป็นใครก็ไม่รู้แต่แบบเปิด YouTube ปุ๊บเจอแม่งแบบเจอมันทำอยู่แบบ60คลิปอะไรเงี้ยครับไม่ซื้อก็บ้าแล้วก็ดูก็รู้คนนี้มันจริงจังคนนี้เขาตั้งใจทำงานเขาจะไหมไม่ซื้อก็บ้าแล้วใช่ไหมเอฟเฟกต์มันไม่ได้เกิดจากยอดวิวครับมันไม่ได้เกิดจากว่ายอดวิวที่คนดูเยอะๆมันเกิดจากปริมาณที่เราลงไปมันก็อยู่ที่คนไหนเชื่อไม่เชื่อครับคนเชื่อเยอะก็ทำเยอะคนเชื่อน้อยก็ทำน้อยก็สุดท้ายก็คือการสร้าง community นะครับผมว่ามันก็ไม่ยากในการเป็นเจ้าของกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งนะครับแค่ต้องดูว่าแบบตลาดมีอะไรเยอะเกินไปแล้วเราต้องไปหาอีกอันหนึ่งที่มันแบบเชื่อมโยงกันได้การ community นะครับก็เป็น contributor นะครับเวลาเป็นเขาเรียกผู้อุทิศตนอ่ะสร้างคอนเทนต์หรือให้ข้อมูลบางทีเราสร้างคอนเทนต์เองก็ได้หรือบางทีเราเป็นอาการเอาข้อมูลคนอื่นมาแชร์ก็ได้นะครับเหมือนเราเป็นคนคัดข้อมูลให้ความเห็นก็เป็นสิ่งที่ดีครับช่วยหาข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับเป็น contributor ทั้งหมดการที่เรามี community เราอาจจะไม่ได้เป็นบางทีเราจะยังไม่พร้อมจะเป็นสร้างกลุ่มมันหรอกเราอาจจะไปจอยกับเขาเราก็เป็น contributor ที่ดีได้โดยที่ไม่ต้องสร้าง original content เสมอไปครับไม่จำเป็น
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์